สวัสดีทุกคนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนั้นในวันนี้เนี่ยเรามากับตัวละครที่มีชื่อว่าไลลาผมขอเรียกว่าไลลาแล้วกันนะครับบางคนอาจจะเรียกว่าเลล่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมจะขอเรียกว่าไลลาแบบไทยจ๋าๆอย่างนี้เลย
Layla.
ไลลา
นะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยก็กำลังจะมาใน patch 3.2 ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับประมาณ 4 วันไหม3-4 วันประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนไหนแต่ไม่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าไลลาเนี่ยมันเก่งพอหรือเปล่าแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกม 24 ชั่วโมงการันตีด้วยยอดผู้ติดตามหลักแสนคนเติมได้ทั้งในเฟซใน LINE Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop เติมถูกเติมไวไว้ใจ Richman Shop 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 Shop
Richman Shop ฉลอง 300,000 sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า 70,000 บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า 199 บาท มากกว่า100รางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค 2 ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ Line
โดย stat หลักๆของตัวละครอย่างไลลานะครับผมนะณเลเวล 90 เนี่ยเธอจะมีเลือดอยู่สูงถึง 11,092 หน่วยซึ่งถือว่าสูงมากๆสำหรับตัวละคร 4 ดาวแบบนี้นะครับแล้วมี base attack อยู่ที่ 216 ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่อนไปต่ำประมาณนั้นนะครับในส่วนของ 4 ดาวเนาะส่วนพลังป้องกันนี่ไม่ต้องไปสนมันนะครับซึ่งตัวของไลลาเนี่ยมันเติบโตเป็น HP เปอร์เซ็นต์หมายความว่าตัวละครนี้เนี่ยจะต้องเป็นตัวละครที่ใช้ตัวของค่า HP เปอร์เซ็นต์มาทำอะไรบางอย่างอย่างแน่นอนนะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเขาเป็นธาตุน้ำแข็งแล้วก็อาวุธของเขาเนี่ยจะเป็นตัวของดาบเล็กนะครับและสายของไลลาเนี่ยหรือว่าสายที่สามารถเล่นได้เนี่ยผมมองว่าจะมีอยู่จริงๆมีอยู่2สายแต่ว่าสายที่มันดูเหมาะจริงๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของ sup โล่มากกว่านะครับส่วนอีกสายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ sup DPS แต่ว่าถามว่าทำไมมันถึงเป็น sup DPS ได้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูกันที่ skill ธาตุครับในส่วนของ skill ธาตุนะครับผมนะเมื่อกด skill มันจะสร้าง damage ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เว้ยก็คือแบบอารมณ์นึกไม่ออกให้นึกถึงโล่ของซินหยานโล่ของซินหยานเวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะทำ damage ให้กับตัวละครที่อยู่ระยะใกล้ถูกไหมแล้วมันก็จะเด้งโล่ขึ้นมาอันนี้ก็จะคล้ายๆกันเลยครับก็คือเมื่อกด skill เนี่ยมันจะทำ damage ใส่ศัตรูระยะใกล้และจะสร้างโล่ขึ้นมาครับผมซึ่งถึงแม้ว่าคุณจะไม่โดนศัตรูคุณก็ยังสร้างโล่เหมือนเดิมนะซึ่งในระหว่างที่เราจะมีโล่ของไลลาอยู่เนี่ย เราจะได้รับตัวของสัญลักษณ์ดาวมา1ดวงทุกๆกี่วินาทีเนี่ยผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณสัก 1.5 หรือ 2 วินะครับจากที่ผมไปเห็น มานะซึ่งตัวของดาวเนี่ยมันจะมีได้มากที่สุดคือ4ดวงนะครับและถ้าเกิดว่าคุณมีโล่อยู่แล้วคุณกด skill ธาตุเนี่ยมันจะได้มาทีเดียว2ดวงเลยนะครับและถ้าเกิดว่าดาวของคุณเนี่ยมันครบ4ดวงเมื่อไหร่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวของไลลาเนี่ยจะทำการยิงดาวออกมาตามจำนวนดาวก็คือ4ดาวใช่ไหม4ดวงปุ๊บยิงตุ๊บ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 4ดอกนะครับซึ่งตัวของ damage ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับก็คือ damage เป็น 29.44% ของค่าพลังโจมตีแต่นี่ คุณอาจจะคิดว่ามันเบานะครับใช่ใช่มันเบา มันเบามากๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีในส่วนของพรสวรรค์ที่จะมาช่วย buff ตัวของ skill ธาตุแต่ก็ยังเบาอยู่ดีนะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เบาเท่ากับตอนนี้เรียกอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งโล่ของเขานะครับ จะมีความหนาอยู่ที่ 21.6%แล้วก็บวกกับอีก 2,661 หน่วย อันนี้คือความหนาของโล่นะครับณพรสวรรค์เลเวล 12 โดยมี cooldown อยู่ที่ 12 วินาที แล้วโล่เนี่ยก็จะอยู่นานถึง 12 วินาที หมายความว่าตัวละครนี้เนี่ยสามารถ up time ได้ 100%นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ 100%อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถึงเวลาเล่นจริงอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเรื่องของ cooldown บ้าง ถ้าเกิดว่าในตี้มันเล่นกันจริงๆเนี่ยโล่อาจจะอยู่ไม่นานพอนะครับ ซึ่งก็เรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะแก้ปัญหาด้วย Sacrificial ได้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แนะนำเป็นตัวของเฟเวเนสน่าจะคุ้มกว่า ทีนี้มาในส่วนของ ulti กันบ้างนะครับผมนะ ulti ทำอะไรได้ เมื่อกด skill ulti นะครับ มันจะทำการสร้างโคมลอยขึ้นมา อยู่ด้านหน้าของตัวเองเว้ย ซึ่งมันจะทำการยิงดาวติดตามศัตรูไอดาวของ skill ธาตุก็ติดตามศัตรูนะครับ แต่ว่า ดาวของ ulti ก็ติดตามศัตรูเหมือนกัน ซึ่งไอ damage ของดาวของ ulti เนี่ยจะคิดเป็น 9.3%ของ HP สูงสุดณเลเวล 12 นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณปั้น Layla เป็นเลือดสัก 30,000เนี่ย skill นี้ก็ถือว่ามี damage ค่อนข้างโอเคนะ ซึ่งจะใช้พลังงานเพียงแค่ 40 หน่วยนะครับ แล้วก็มีระยะเวลาอยู่ที่ 12 วินาทีในการยิงดาวออกไป ซึ่งจะยิงออกไปทุกๆ 2 วิ หมายความว่ามันสามารถยิงดาวได้ทั้งหมด 6 ดวงนั่นเอง เวลาที่มันยิงดาวแล้วโดนศัตรูเนี่ย ตัวของ ulti ถ้ายิงดาวแล้วโดนศัตรู ถ้าเราอยู่ภายใต้โล่ของตัวละครอย่าง Layla เนี่ย มันจะทำการเพิ่มดาวที่โล่มาด้วย ก็คือดาวตัวของโล่กับดาวตัวของ ulti เนี่ยมันแยกกันนะครับ แต่เป็นว่าผมจะเรียกว่าดาวเหมือนกัน เพื่อให้คุณสับสนเล่นนะครับ โดย cooldown skill นี้ก็จะมีอยู่ที่ 12 วินั่นเอง ก็คือสามารถวน skill ได้ทั้ง 2 skill เลยนะครับ แล้วก็ damage ที่สร้างเนี่ยก็จะไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวละครนี้เนี่ยจะเน้นไปทางสายของ support ทางด้านของโล่มากกว่า เพราะว่าโล่ของเขาเนี่ยมีความหนาที่หนาระดับอันดับ 2 ของเกมเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่า ไอโล่หนา 21.6%บวก 2,600 เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่ครับ ในส่วนนี้เนี่ยมันไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูในส่วนของพรสวรรค์เพิ่มเติมนั่นเองครับ ตัวของพรสวรรค์เลื่อนขั้นหนึ่งนะครับ มันจะทำให้โล่หนาขึ้นตามจำนวนดาวที่ปรากฏอยู่บนโล่ ก็คือสมมติว่าโล่ของคุณเนี่ยมันไม่มีดาวเลยใช่ไหมโล่ของคุณก็จะหนาไอ้21.6 อะไรตรงนั้นนั่นแหละ ก็จะหนาอยู่แค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโล่มันมีดาวปรากฏขึ้นเมื่อไหร่ แต่ละดวงเนี่ยจะทำให้โล่หนาขึ้นทั้งหมด 6%ครับ หมายความว่าถ้าครบ 4 ดวงเนี่ย โล่ก็จะหนาทั้งหมด 24%ก็ถือว่าหนาขึ้นพอสมควร แต่บางคนอาจจะบอกว่า มันสุดท้ายแล้วพอมันครบ 4 ดวงมันก็จะยิงดาวออกไป แล้วอย่างนี้มันจะได้ ตัวของความหนาไหมมันก็ไม่ได้นะครับ ตอนที่มันยิงดาวออกไป แต่ว่าในระหว่างที่ดาวยังคงอยู่เนี่ยโล่มันก็ยังถือว่าหนานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเทียบระยะเวลาโดยเฉลี่ย แล้วเนี่ยโล่ก็อาจจะหนาขึ้นมาสักประมาณ 10% นะครับ โดยประมาณเนาะอันนี้คือประมาณคร่าวๆนะครับ ซึ่งในส่วนของพรสวรรค์เลื่อนขั้น 4ทำอะไรได้ ก็คือดาวของ skill ธาตุที่ยิงออกไปเนี่ยครับมันจะแรงขึ้น ตาม 1.5% ของพลังชีวิตสูงสุด ก็อย่างที่บอกครับว่ามันตัวของ skill ธาตุที่ยิงดาวไปเนี่ยมันดูเบาใช่ไหมก็คือ 29%ของพลังโจมตีใช่ไหมแต่พอมาเจอพรสวรรค์อันนี้เนี่ยก็คือมันจะแรงขึ้นโดยการคิดจาก 1.5% ของพลังชีวิตสูงสุดหมายความว่าถ้าเกิดเลือดคุณมี10,000มันก็จะเอาไป 150 damage ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีอยู่ 30,000 ก็คือจะเพิ่มไปอีก 450 damage ถามว่าเยอะไหมให้คุณนึกถึงไอ้นี่แล้วกันอ่ะ skill ธาตุของเดียวน่า ไม่ได้ต่างกันมากเรื่องของ damage นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวละครนี้เนี่ยน่าจะเก่งในตี้ freeze แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูในส่วนของกลุ่มดาวกันก่อนดีกว่านะครับกลุ่มดาวก็คือโล่จะหนาขึ้น 20%นี่คือกลุ่มดาวที่1นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเล่นในโหมด co-op เนี่ยมันจะสามารถสร้างโล่ให้เพื่อนได้ด้วยหมายความว่า C2 มันสร้างโล่ให้เพื่อนไม่ได้นะครับแต่ว่า C1 เนี่ยโล่หนาขึ้น 20%อันนี้คือแบบหนามากๆแล้วนะคือตอนแรกเนี่ยมีตัวของพรสวรรค์ที่หนาขึ้นโดยรวม 10% ใช่ไหมแล้วโล่ยังหนาขึ้นอีก 20% นะครับแต่ว่าโล่ของเพื่อนเนี่ยที่ได้ไปนะครับจะมีความหนาแค่ 35% ของโล่ตัวเองเว้ย ซึ่งก็ถามว่ามันน้อยไหมจริงๆ 35% ของโล่หลักถ้าเรามองว่าสมมุติว่า Layla เนี่ยมันทำเลือด 30,000 ได้นะครับคุณก็อาจจะมีโล่หนาแบบว่าประมาณสักหมื่นกว่าๆคุณน่ะจะรับ damage ได้ประมาณหมื่นได้กว่า damage แต่เพื่อนของคุณเนี่ยจะรับได้ประมาณช่วง 4,000 damage นะครับซึ่งถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าถือว่ามีโล่ช่วย save เพื่อนได้ระดับหนึ่งเนาะก็ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีนะครับทีนี้กลุ่มดาวที่2ทำอะไรได้ก็คือ ถ้าดาวจากโล่เนี่ยมันยิงไปโดนศัตรูมันจะทำการฟื้นพลังงานให้กับ Layla 1หน่วยต่อ1ดาวนะครับ แล้วก็กลุ่มดาวที่3เนี่ยก็คือการเพิ่มเลเวล skill ธาตุไป3เลเวลแล้วก็เพิ่มเลเวลสูงสุดไป15ในส่วนของกลุ่มดาวที่4กลุ่มดาวนี้อาจจะดูยาวๆหน่อยนะครับก็คือเมื่อโล่เนี่ยมันสะสมดาวจนครบ4ดวงแล้วยิงออกไปก็คือมันจะนับหลังจากที่ดาวเนี่ยมันยิงออกไปจากโล่นะครับเราจะได้รับตัวของ buff ในการทำให้การโจมตีปกติชาร์จโจมตีสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับก็คือการโจมตีปกติกับชาร์จโจมตีมันแรงขึ้น 5% ของพลังชีวิตสูงสุด Layla เอาไปบวกโดยตรง ก็คือสมมติว่าโดยปกติแล้วสมมติคุณตีทีละ 10,000 damage อันนี้คือสมมติอายากะก็ได้ อายากะตีทีละ10,000 damage คุณมีกลุ่มดาวนี้ปุ๊บโล่ยิงดาวออกไปคุณจะได้รับ 5% ของ HP สูงสุดถ้าเกิด Layla มีเลือดอยู่ 30,000 คุณก็จะได้ตัวของ damage เพิ่มเติมมาเนี่ย 1,500 โดยประมาณนะครับก็คือจะกลายเป็นตีทีละ 11,500 แต่มันจะหายไปหลังจากที่คุณตีปกติ1ครั้งนะครับหมายความว่ากลุ่มดาวนี้เนี่ยคือกลุ่มดาวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับยกเว้นว่าคุณจะปั้นเลือด Layla มากกว่านั้นจริงๆอ่ะแบบมันถึงจะคุ้มคือกลุ่มดาวนี้นี่ผมมองว่า คือมีติดมาก็ดีอะไรอย่างงี้ดีกว่ามีติดมาก็ดีนะครับแต่กลุ่มดาวที่ผมมองว่าดีคือ C1 ที่ทำให้โล่หนาขึ้นเนาะแล้วก็ C2 ที่ทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีฟื้นพลังงานอีกเลยก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีสัก 120% อะไรเงี้ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวละครยังไม่มาผมก็ยังไม่รู้เนาะส่วน C5 เนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของ level ulti ไปอีก3เลเวลแล้วก็เพิ่มสูงสุดไป15ส่วนตัวของกลุ่มดาวที่6หรือว่ากลุ่มดาวสุดท้ายมันจะทำให้ดาวจากโล่แล้วก็ดาวจาก ulti เนี่ยยิงแรงขึ้นอีก 40% นะครับหมายความว่าจากที่ไอ้ปกติแล้วมันยิงแบบเปาะแปะเปาะแปะประมาณไม่ถึงพัน damage เนี่ยอาจจะมีถึงพัน damage เรียกว่าอาจจะมีถึงพัน damage แต่ถามว่าพัน damage มันน้อยไหมก็น้อยอยู่ดีนะครับแต่เอาเป็นว่า อย่างน้อยก็มันสร้าง damage เพิ่มขึ้นก็มองในแง่ดีว่าตัวละครนี้อาจจะไม่ได้เน้นในส่วนของ damage แต่โล่หนาแปะธาตุทีถือว่ามีประโยชน์ในตี้ freeze พอสมควรนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกว่าตัวของ C6 เนี่ยสามารถทำให้ดาวที่เด้งในโล่เนี่ยโดยปกติแล้วมันจะ 1.5 ถึง 2 วิใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณมีกลุ่มดาวที่ 6 เนี่ยโล่มันจะเด้งดาวได้เร็วขึ้น 20% ครับสรุปแล้วจากที่เราอ่านดูเนี่ยไลลาเก่งพอไหมเอางี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดว่ามันมี tier list ระหว่าง D ขึ้นไปถึง SS ผมถือว่าถ้าเป็นตัวละครในบรรดาตัวละคร4ดาวนะ ถ้าในหมู่แค่เอาแค่ตัวละคร4ดาวเนี่ยผมมองว่าตัวละครนี้อาจจะอยู่ในระดับ tier S นะครับคือต่ำกว่าดิโอน่าแล้วกัน ถึงแม้ว่าโล่ของเขาจะหนานะครับแล้วก็แปะธาตุถี่แต่เรื่องของคุณประโยชน์เนี่ยยังไม่สูงพอๆกับดิโอน่านะครับคือดิโอน่าทำอะไรได้บ้างดิโอน่ามีโล่ใช่ไหมซึ่งโล่เนี่ยก็หนาอยู่ในระดับที่เอามาเล่นได้นะครับคือไม่ได้บางจนมันเป็นขี้ ยกเว้นว่าคุณจะปั้นแบบว่าโล่ไม่ได้หนาจริงๆคือคุณปั้นแบบใส่หมวกโบนัสรักษาแบบนั้นยังไงมันก็ไม่หนานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำเลือดเดียวหน้าสัก 30,000เนี่ยโล่ก็จะหนาพอสมควรนะครับแล้วก็อัพพรสวรรค์สักเลเวล12อะไรอย่างนี้ ซึ่งในส่วนของเดียวหน้าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โล่มันมีในส่วนของการเป็นแบตเตอรี่ด้วยซึ่งตัวของไลล่าเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้มีตัวของแบตเตอรี่ขนาดนั้นจากที่ผมไปเห็นคลิปเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะสร้างอนุธาตุได้ทีละ3เม็ดแต่ในกรณีถ้าเกิดคุณใส่เฟเวเนียสอาจจะเป็นแบตเตอรี่ได้ เรียกอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งโอเคมันมีความสามารถเป็นโล่เหมือนกันเป็นแบตเตอรี่เหมือนกันแต่ เดียวน่าก็มีความสามารถในการแปะธาตุถี่คือในส่วนของ ulti นะครับแล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยก็สามารถแจกชำนาญธาตุได้200หน่วยแล้วก็ยังแจกในส่วนของ heal ก็คือมัน heal ทีมเราได้ด้วยหมายความว่าภาษีของเดียวน่าเนี่ยอาจจะดีกว่า ยกเว้น เดียวน่าเนี่ยคือแพ้ไลล่าแค่เรื่องโล่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่มีจงลี่ไลล่าอาจจะเป็นคำตอบกับคุณได้นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยถามว่าตัวละครนี้เก่งไหมผมถือว่าเก่งพอประมาณเรียกอย่างนี้ดีกว่าคืออยู่ในระดับที่ไม่ได้โกงเกินไปแล้วก็ไม่ได้กาก คือมันค่อนข้างจะโอเคนะครับ เรียกว่าเป็นตัวละครโล่ตัวหนึ่งที่สมดุลก็ว่าได้เรียกอย่างนี้ก็ได้กันนะครับในบรรดาตัวละครสีดาวคือมันไม่ได้แย่เหมือนโทมะที่แบบโทมะเนี่ยจริงๆแล้วโทมะก็ไม่ได้แย่นะครับคือถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครที่เล่นกับมันได้อย่างแบบโยมิยะอย่างเงี้ย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยโทมะคือถ้าเกิดไปเล่นกับตัวอื่นๆคือมันไม่ได้เรื่องนะครับแต่ว่าอย่างไลลาเนี่ยมันไม่ได้มีเงื่อนไขว่าจะต้องตีปกติแล้วโล่หนามันของโทมะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไลลาก็จะถือว่าเป็นตัวละครโล่ที่ดีตัวหนึ่งเลยในเกมนี้นะครับรองลงมาจากจงลี่ถ้าเอาแค่ความโล่หนา แต่ถ้าเกิดว่าเอาเรื่องของคุณประโยชน์เดียวน่าชนะขาดนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิป นี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด
Did I really just look at that melody?
Subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม
Alright, na
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ
na.
บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.